รอบด้านครับรอบด้าน
มันอยู่ไม่เกินสองปีไทยเป็นเนี่ยแล้วมันก็ผ่าน เออไม่ใช่เป็นนะเพื่อไทยเป็นก็เราเราไม่ได้ เราเป็นเพื่อไทยเราไม่ได้ไม่ไหว เราอยู่มานาน เราผ่านเรามาขึ้นมา มันมีเสียงดีที่มันคอมันมันติดป้าย คนไทยอ่ะป้ายแบบนี้นะ เดียวอ่ะ
แต่ต้องรอ แดง
เห็น มันมีสิ่งเยอะ ก็ขายฝามีราคามากกว่า เรา ราคาดีกว่า ใช่ไหม ป๋าแต่ที่ว่าทรงวุฒิกว่าแล้วก็คะแนนดีกว่าโซเชียลดีกว่าเนี่ยคนแนนดีที่ได้ ไปไม่หายหรอกการเรียนรู้ เรามันก็มี เรื่องไทยนี่กลัวโลกจะทัน ไทยจะไม่ทัน
เราลงข้างใน อยู่พวกเดียว
อืม
เดินเข้ามานั่งเข้ามา
โอ้ไงไม่โอ้ไงก็มือถือเอาเป็นคอมพิวเตอร์ไงใช่ไหมเราก็ต้องใช้เฟซเราใช้เฟซเราทำได้นะ ก็ผมรับจ้างทำอยู่อ่ะทำอยู่ ดังนาทีเดียววันเดียวยังทำได้เลยในเดือนเดียว แต่ว่าทำไม่ทันแล้วใครรู้จักจริงๆเขาคนอื่นเลยทำอยู่ทำคนอื่นไม่รู้หรอก คุยไปต่างประเทศนะต้องคุยอเมริกานะ ได้แต่คุยได้เขามีเมียเงินอยู่เด็กก็ทำอยู่ หลานผมก็ทำอยู่ เขามีเทคนิคทำอยู่ เออคนเราที่พูดไปมันเหมือน ไม่รู้จริงรู้จริงไม่ใช่แต่ว่ามันรู้จริงถ้าเราทำหากินมันไม่รู้เราเนี่ยรายได้มันไม่ได้ถ้าอยากรู้จริงที่ผมก็ขี้เกียจพูดไปก่อนมันงงไม่ไป ทุกวันนี้คนเป็นสองล้าน สองพันล้านพันล้านนะ แต่ที่เดชอยู่นะมันเป็น นี่ถึงร้อยล้านร้อยล้านยี่สิบ เราอยู่ไม่ได้ระบบป่า เกินไปทำไม เอาใหม่ ทันมันจะไม่ทันพี่ลงได้เลยลาออกเลยจริงๆไม่มีประโยชน์อะไรไม่มีคุณค่า แล้วป่าได้ประโยชน์ที่จะทำคุณประโยชน์ต่อศาสนาทั่วไปเด็กทำฟุตบอลทำอะไร เราโลกเป็นไง อินเดีย ใครรู้จักมัน มันแจ้งให้ดีแบบนี้ป่าที่จริงๆ มันเที่ยว พูดเยอะ
ไม่ไม่ไม่
คุยกันอยู่จะช่วยกันยังไงดี
ผมไม่สมองป๋าเลย
จะช่วยกันมันไม่จบวันเดียวหรอกเราบางที นี่ก็คุยเรื่องคลิปที่บอกคลิปแบบไปน่าจะผ่านเก่าผมก็ว่าให้ยาว คลิปนี้แอร์มันเหมือนว่านี่ถ้ามันต่อนะก็เจอผมเร็วนะโอ้ ลั่นกลับเลยนี่ คุยอยู่ ผมกำลังให้ป่าเขาย้ายพรรคอยู่เชียร์ด้วยช่วยเชียร์หน่อย
เสียน้ำน้ำอันนี้นะ
พรรคไหน
เสียไปนะ
ย้ายไปพรรคที่มันจะได้อะ ที่ลูกพี่ผมจะได้
ผม ผมว่าต้องมีพรรคใหม่เกิดขึ้นแนวสีส้ม
มีมีต้องต้าน พรรคต้องต้านแบบเขานะถึงจะได้จะด่าแบบเขาอะได้
เด็กน้อยให้พรรคเด็กน้อยอย่างเนี้ย คือแววอย่าไปด่าคนอื่น
ใช่
มันมีสามคนที่กลัวแล้วดีกันหามปั้มร้อยได้ คือวิโรจน์ พิธา รวมพลังประชาสามคนนี้แหละ
อืม หัวมันพูดไปงั้นแหละแต่ทำไม่ได้หรอกมันพูดได้แต่ทำไม่ได้ทุกอย่างหรอกไอ้เว้ยมัน
อย่าเยอะเลย
อืม แต่มันมีไม่ยกมือไปหรอกรุ่นรุ่นโหล
ทำไมครับ
แล้วเราก็ไม่ยกมือให้หรอกเป็นเรื่องจริง
การทำงานจะเหมือนชาติชาติ
เออผมทำอะไรไม่ได้เลยไปไม่เป็นเลย
กระแสมาปุ๊บแล้วก็มาโซเชียล
ไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก็ไปทางโซเชียล
แต่ทำอะไรไม่ได้
แม่งพ่ายโซเชียลดอกเดียวไงเขา
อันนี้มัน drop ลงไงมันก็บอกเหมือนรถป้ายแดงอ่ะเห็นไหมซื้อมาแรกก็รู้แล้วนะมาก็เป็นรถเก่าไป
พรรคสีส้มนะมันพูดนโยบายเยอะไป
เดี๋ยวเรา
เจ้าหน้านะมันทำไม่ได้เขาก็มาตี
ก็มันโดนเดี๋ยวนี้ก็โดนอยู่โดนเรื่องค่าแรงบ้างโดนเรื่องเอ่อบัตรคนจนบ้าง ทำลำบาก
สังเกตนะ คนคนพูดเก่งอะทำมาไม่เก่ง
ไม่ได้หรอก ไม่ไม่จริงเลย
เหมือนอภิสิทธิ์
อันนี้ก็ เออ
อ่า
เป็นเอก
เห็นนะนักวิชาการนะมาทำค้าขายพวกเราทำไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทน
พูดอะไรแล้วรู้เรื่องหมด
มันพวกนักนักรบแอร์นักรบคีย์บอร์ดอย่างเดียวนะ